สวัสดีครับทุกท่านนะครับพบกับผม crazykorn นะครับอยู่กับเกม AutoChess ใช่ไหม AutoChess MOBA นะครับผมเกม แนว MOBA นั่นแหละนะครับ ถ้าใครแบบว่า เป็นแฟน AutoChess นะครับ ก็นั่นแหละมันเอาตัวละครพวกนั้นมานะครับแน่อาจจะคลับคล้ายคลับคลา
May the tune of Spirit Rhino protect our warriors.
คุ้นหูกันหรือคุ้นหน้ากับต้นตากันหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะเหมือนแบบ ทั่วๆไปเนาะ
I can feel lightning dancing on my fingertips.
หมายความว่า เรียกว่าอะไรวะ เหมือน MOBA ทั่วๆไปนะอาจจะมีแตกต่างบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะ
You're gonna get axed.
โอเคให้ดูคร่าวๆนะตัวละครยังไม่ค่อยเยอะมาก ตัวนี้เล่นยากนะเนี่ย
Light on the world.
I will live and never fall into darkness.
Weapon isn't fearful. No life is left
<coughs>
under my hand.
จะมีบอกนะว่าเป็นนักเวท assassin นะฮะ มีบอกเป็น รถถังหรือแท้งนะครับ แท้งกับ นักรบนะฮะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นนักเวทจ๋าๆนะครับ อันนี้เป็น สายยิงนะครับ เป็นแท้งกับ แท้งกับ support นะฮะ นักรบกับ assassin นะครับ tank assassin tank นักรบ
Need reinforcement?
นักเวท อะไรเงี้ย โอเค ก็ไปลองดูแล้วกันนะครับ ก็จะมีนี่ อันนี้มีตัวอะไรวะเนี่ย <coughs> นักหมากรุกคืออะไรวะ <laughs>
If you believe.
โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นยามลาดตระเวน หวาดหรือเปล่าหรือไง <coughs> โอเค ก็ยังไม่มีอะไรมาก นะครับ มีสังคมนู่นนั่นนี่ อันนี้คือชิบหายแล้ว โอเค ช่างมัน นะครับ ย้ายมาก่อน โอเค โปรไฟล์เราครับไม่มีอะไรมาก บันทึกเกมนู่นนั่นนี่ สามารถตั้งอวตารนะฮะ ตั้งเปลี่ยนกรอบ อะไรแบบนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อเหรอ เปลี่ยนชื่อได้ด้วยเหรอวะ โอเค ช่างมัน option กันบ้างครับผม ก่อนที่จะเข้าไปเล่น ก็มี ทิศทางมีกล้องช่วยเล็งนะครับ เปิดปิดก็ได้นี่แล้วแต่ถนัด นะครับ นะโอเค ควบคุมก็ไม่มีอะไรมาก นะประมาณนี้ ลองปรับเอาดูก็เหมือน MOBA ทั่วไปแหละนะครับผม กราฟิกก็ คุณภาพสมดุลคล่องแคล่วก็ อันนี้เลือกตาม เครื่องได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเมนูลัดใช่ไหมเวลาในการพูด ในการบอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ประสิทธิภาพในการจัดทีมอันนี้คืออะไรวะเนี่ย สิทธิ์ของเพื่อน โอเคช่างมัน อ่ะตั้งค่าภาษาครับมีภาษาไทยให้สบายสบายอ่ะเราไปลองเล่นกันเลย นะครับ ก็จะมีแรงค์นะฮะกับฝึกอบรมนะเราแรงค์ไปเลยนะครับ แหมเล่นกันมา หลายเกมละ <coughs> มาแล้วครับผม นี่แรกๆไม่รู้เจอบอทหรือเปล่านะ เอาน้องคนนี้ดีกว่าครับ อ๋อมีบอกด้วยนี่หว่าว่าเรา เล่นสายอะไรนะครับ โอเคยิงกันไป มันเจอคนหรือว่าเจอบอทวะเนี่ย มีตั้งค่าไหม มี set item นะครับ อ้าวชิบหายละไวไปไหมบางที ยังไม่ได้ set item เลย มี rune อะไรแบบ Wild Rift หรือเปล่าเรา ซื้อของไปก่อน โอเคมันก็มีบอกครับผมว่าแนะนำให้ไปเลนไหนนะฮะ นะครับแต่ว่า ไม่มีให้จิ้มวิ่งใน map นะครับผม ก็ เดินดูเองอะไรอย่างเงี้ย <coughs> โอเคอ๋อ มีตัวนี้ครับผมมาส่งของเหมือน โดต้านะครับแบบก็ไม่ได้ซื้อแล้วได้เลยนะ นะครับ ส่วนฟื้นฟูอันนี้คืออะไรนะครับผม เล็งต้นไม้อ๋อเป็นกินการกินต้นไม้เพิ่มพลังนะโอ้ค่อนข้างจะคล้าย .A นะ .A ยุคเก่าๆนู่นๆนะยุคใหม่ๆไม่รู้เป็นไง บุกโจมตีตั้งค่าโอเคมีแจ้งเตือนนะครับ <coughs> มีเล็งแบบไวลิฟ เลือกเล็งศัตรูอะไรเงี้ย โอเค <coughs> เปิดดีครับ ยิงดีครับยิงดีครับ มายืนบึนทำไมมึงยืนบึนทำไม ยืนบึนทำไมยืนบึนทำไมยืนบึนทำไม อ๋อครับ ไม่รู้เจอกับคนหรือเจอกับบอทหรือยังไง มาโอเคยิงตีป้อมมาดีกว่า ป้อมค่อนข้างตีมอนเบานะ เนี่ยแป๊บเดียวแตกแล้ว โอเค หวด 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 อ่ะแล้วก็การ warp เกมนี้นะครับนี่ มันจะ warp ลงตรงไหนก็ได้เปรียบเสมือนมีรองเท้า warp นะครับผม แต่มี delay นะครับ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยเหมือนมีรองเท้า warp อยู่แล้วไม่ต้องซื้อเหมือนเกมอื่นๆนะครับ <laughs> มาดิ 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 เฮ้ยโดนว่ะ แต่เย็นเพื่อน เย็นด้วยเพื่อน กินต้นไม้ประทังชีวิตแน่ ยิงดิครับยิงดิครับ เดี๋ยวก่อน
Our turret is under attack.
หวดหวดหวด หวดหวดหวดโถยแล้ว เออ ห้าวไปหน่อย <laughs> อะไรประมาณนี้ มาโอเค เดี๋ยว warp ครับผมเกิดก่อน นี่ดูของดูของดูคุณลักษณะ ดู damage ดูskill นะครับก็ ประมาณนี้ มาครับผมนี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บ warp ไปเลยเห็นไหมแม่งโคตรดี warp ไปช่วยเพื่อนด้านบนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามี delay อยู่นาทีหนึ่ง มาดิ หวดหวด นะก็เป็นอีกมุมอีกแนวหนึ่งนะ เน้นแบบ warp จัดเพื่อนอะไรเงี้ยไอ้ warp จัดทีมตรงข้ามอะไรเงี้ย ก็ดีเหมือนกันครับแปลกใหม่เลยแล้วก็มีระบบกลางวันกลางคืนด้วย เนี่ยเห็นไหมตรงนาฬิกาตรงเวลานะครับ มันเป็นพระอาทิตย์อยู่ อีกสักพักหนึ่งมันจะเป็น มืดนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะมีตัวที่มีผลกับ กลางวันกลางคืนนี่แหละ ชัวร์ ปัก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 อะไรอะไรของลืออะไรของลือ โอเค ไม่มีสมองสมัยนะ ไม่มีแบบ skill อะไรอย่างเงี้ย blink เบิ้งอะไรอย่างเงี้ย ครับแต่มันมีวะแล้วเราแบบ ไม่ได้นี่ ไม่ได้เซตมาหรือเปล่า อย่างวาลิฟก็มีให้2อันเลยนะครับ อย่าง
Our turret is under attack.
RV ก็มีให้เลือกนะครับหนึ่ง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 พลังอะไรเงี้ย ไม่รู้เรียกว่าอะไร ยิงดิครับ ยิงดิครับ ยิงรัวๆดิครับ หวดหวด ไปลูก เรียบร้อย
The enemy's turret has been destroyed.
skill มี1 2 3 4เลเวลใช่ไหม ตอนหนึ่ง skill ulti ก็3ปักปักเอาให้ แบบนี้ไม่น่าจะได้เจอคนแล้วแหละ มันดูอื้อๆอ่ะ <laughs> น่าจะเป็นบอทนะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ เล่นให้ดูแล้วกัน
Terrific.
จบไปเลย มา
The enemy's turret has been destroyed.
โอเค จบเร็วครับ ขึ้น ยิงมัน ตัวนี้เคลียร์คีปมันเลยเว้ย
Our turret is under attack.
ไปครับ จบไปเนี่ยน่าจะเจอบอทแหละ เพราะว่ามันดูอื้อๆนะครับ
Victory!
โอเค ก็ประมาณนี้ นะฮะ ก็มีรายงานด้วยนะครับ วางสาย คืออะไรวะ ขี้โกงพฤติกรรมอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถแตะพิมพ์ได้ นะครับ แต่ไม่มีรายงานของเราเหรอ อ๋อมีเหมือนกัน อือฮึ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ ราวๆนี้นะครับ แล้วก็ มารับรางวัลนู่นนั่นนี่นะครับผม สำหรับ การเล่นในแต่ละครั้งในแต่ละวันนะ นี่คืออะไร ติดตั้งอะไร ไม่เอา บึบ โอเคครับ ช่างมัน ก็อาจจะเป็นประมาณว่าพึ่งไอ้นี่แล้วกันนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่เปิดตัวนะ แค่ทดลองให้เล่นก่อนเปิดตัวอะไรอย่างนี้ ก็ อาจจะมีปรับอะไรอีก นู่นนั่นนี่แหละ นะครับผม
Wanted.
นะประมาณนี้นะครับ
You're gonna get axed.
You gonna get back อ่ะโอเค รับของก่อน
Always protect us.
นับแรกๆจะมีให้เล่นนะครับเรื่อยๆแล้วก็มีให้รับของเรื่อยๆนะครับไม่รู้มี skin อะไรหรือเปล่าเนี่ย นะครับก็เล่นไปเรื่อยๆ แล้วมีแจกอยู่นะมีแจกอยู่นะ ตอนนี้นะครับ หลังๆก็อาจจะต้องซื้อบ้างอะไรบ้าง นะฮะ ก็มี5ตัวละ นะครับผม โอเคก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ AutoChess MOBA นะครับผมก็ใครชอบแนว MOBA แล้วเป็นแฟน AutoChess อยู่แล้วด้วยเนี่ย ก็ลองมาโหลดเล่นกันดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม ไปละ เปลี่ยนตัวได้ไหมว่าตรงนี้ อีกแป๊บนึง สกิลรูนอะไรไม่มีเลยใช่ไหมเกมนี้
Make space, here I
มีน้องที่
All
เอาของมาเอาของมาให้เรานะตอนนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ย
Make
มันมียึดป่าด้วยนะผมถ้าจำไม่ผิด มันจะมีในป่า มันจะมีเหมือนฐานให้เรายึดนะครับก็ไม่รู้ว่าช่วยอะไรอาจจะเป็นหวาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องเข้าไปยึดนะครับ ก็ในป่าอาจจะต้องมี บทบาทกันมากขึ้นนะครับผม โอเค
No life is left.
มีกี่ตัวตอนนี้ ประมาณ30กว่าตัว
Need reinforcement?
นะฮะโอเคครับผม
Don't worry, I got your back. Need reinforcement. Burning, burn. I will live and never fall into darkness.
ลองเล่นดีกว่า มา โอเค ขี่ม้าครับตอนนี้ลองดู โอ้มีทองให้เก็บ นี่ยะ จะมีรูนเหมือนนี่ป่ะวันเนี้ย รูนตรงเนี้ย แบบ .A อาจจะมีรูนกลางน้ำให้ก็ได้นะครับเดี๋ยวลองรอดูก่อน อันนี้ลองมาเล่นให้ดู อันนี้ลองตัวด้วยแหละอยากเล่น นะครับ นี่มันมีบ้านตรงนี้ครับผม เนี่ยมันเหมือนให้ไปยึดนะครับแล้วก็ ไม่รู้ว่ามีผลอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปลองดูก่อน มีวาดอันนี้คือวาดนะ ปึ๊บโอเค นี่คือบัฟ skill support ใส่เยอะเลย เย่ โอเคเดี๋ยวไปลองเล่นเดินเล่นก่อน นี่มีเงินอีกแล้ว จริงด้วยครับเป็นก็ item กลางน้ำ โอเคน่าจะ เข้าใครเข้าคาต่อเทแล้วมั้ง เนี่ยเห็นไหมไปยึด ปื๊ด เสร็จแล้วยึดครองโดยฝ่ายเรานะครับซึ่ง อันดับแรกคือได้เงินนะครับอันดับที่สองคือ ไม่รู้ได้อะไร ได้หวาดในป่าเราหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เวลาใครมา บูก็ จะได้แบบว่านั่นแหละ โอเคครับไม่น่ามีอะไร นี่ไหม นี่เป็นของครับผมเอาไว้แบบ ฮิวฟื้นฟู นะโอเค อ่ะมาดูไอเทมกันดีกว่า ไอเทมระยะแรกเขาจะมีบอกหมดนะ ไอเทมระยะแรกซื้ออะไรไอเทมระยะ หลังซื้ออะไรนะครับไอเทมที่เลือกได้ ก็จะมีหมดนะมีไอเทมโจมตีเหมือนกันนะ skill นี่คืออะไรวะนักเวท นะครับ ออกแนวออกแบบออกแนว อันนี้ออกแบบ คล้ายๆไวลิฟเลย คล่องตัว
Our turret is under attack.
มีรองเท้ามี
The beacon rewards appeared.
skill ใช้งานผลักดันนะ วิกฤต ค่อนข้างมีลูกเล่นนะ
Our turret is under attack.
โอเคนะครับคุณสมบัติ ไอเทมมันดูทำให้มีลูกเล่นนะครับผม อะไรทำนองนี้อ่ะก็ ไปลองเล่นกันดูนะครับผมใครชื่นชอบก็จัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผม ไปละ
I will live and.